มา แฮ่แฮ่แฮ่มาเลย อ้าว ไอพง
<coughs> สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ท่านหาที่ท่านเห็นขณะนี้คือน้องไรมอนกับพี่อุ้มนะจ๊ะ อ่ะ พี่อุ้มเก็บหลักนะคะ เก็บกวาดหลักจ้ะ บางคนก็อยากช่วย บางเชือกก็อยากช่วย อ่อนอัวอ่อนอัวเออ กันเข่า อาคันคันเก่าเอออาย เอออาย <laughs> เอออายอุ้มเอ้ย เอออาย เป็นแผลไหมล่ะ พี่อุ้มหนูอยากช่วยหนูอยากช่วย เอ้ยเอ้ย อันนั้นคือการเล่นนะคะเปีย เล่นกับพี่อุ้ม ก่อกวน <laughs> แผนกก่อกวนจ้ะ ช่วยช่วยก่อกวน พี่อุ้มต้องสนใจหนูพี่อุ้มต้องสนใจหนู พี่อุ้มจะไปจับคลาดเยอะกว่านั้นหนูไม่ได้ อ่าฮะ ตัวช่วยเราไปแล้ว อ่าอันนี้คือการคุยกันระหว่างพี่น้องเอาละวันนี้เงอะงะไปช่วย เอาละ เงอะงะเงอะงะ นี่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  <laughs> นี่นี่นี่ พี่อุ้มอย่าสนใจอย่างอื่นเยอะกว่าหนูไม่ได้เออเอาแล้วโชว์แล้วอ่ะโชว์แล้ว อาคันจะคัน อาคันจะคันอาคันจะคัน แม่รู้ด้วยว่าแม่ถ่าย <laughs> ไม่ต้องเขินแม่ตามสบายลูกสาว รู้ด้วยแม่ถ่ายเออโชว์อ่ะโชว์ อาคันบอก เออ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  อุ้มยาวะอุ้มอุ้มก็ทำงานของอุ้มไปวะ <laughs> เอาพี่ติดน้องหรือน้องติดพี่บาทนี้เอาละ เออเออ อะโชว์อะโชว์โชว์โชว์โอ้คุณแม่หมูอะโชว์โชว์
อ้าม ลุกเร็ว ลุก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  ลุกเร็วลุก
อุ้มปล่อยให้น้องเล่นธรรมชาติที่อุ้มก็ทำงานอุ้ม
ไอ้นั่นกีกีกีหัวเสิร์ช
โอ้พี่อุ้มก็ห่วงก็น้องปวดขาอีก นี่นี่ โอ้ห่วงเงอะงะห่วงเงอะงะ โอ้ก็ห่วงเงอะงะ เงอะงะก็ห่วงพี่อุ้มเอาละบาดนี้ อืม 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 อืมอืม เออ เออเล่น <laughs> เออเล่นดูสิ โอ้ย อาเห็นดินบนตัวนั้นคือการเอาดินขึ้นตัวนะคะปลางจ้ะ ป้องกันยุงป้องกันแมลงจ้ะ เออเอาละมานี่ อือหือ อันนี้คือการเล่นนะคะ การเล่นจ้ะ ธรรมดาธรรมชาตินะจ๊ะ เล่นจ้ะ จะจะเห็นว่าเดิน <laughs> พี่อุ้มหันหน้าไปทางไหนหนูหันหน้าตามตลอดนะจ๊ะ อันนี้คือติดกันนะคะ อยากอยากอยู่ใกล้พี่สาว ประมาณเหมือนคนลูกติดแม่อย่างนั้นนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ เหมือนเหมือนพี่น้องติดกันอยากเล่นด้วยนะจ๊ะ รักรักนะคะ ความรักความผูกพันจ้ะ สนใจสนใจ อันนั้นคือรัก อันนี้คืออารมณ์ดีนะจ๊ะ ถูกกันจ้ะ ถ้า <laughs> ถ้าเกิดกัน ถ้าสมมติว่าเกิดการงอนกันเกิดขึ้นนะจ๊ะ พี่ม่อนงอนพี่อุ้ม น้องน้องอ้ำงอนพี่อุ้มอย่างนี้นะจ๊ะ เฮ้ยเขาก็จะหันก้นให้นะคะ ไม่สนใจพี่สาว อันนี้คือพี่สาวทำอะไรหนูอยากอยู่ใกล้ด้วย รักรักจ้ะรัก อันนี้ยอมให้ทำนะจ๊ะ ยอมยอมให้พี่สาวกวาดปกตินี่ไม่ <laughs> ส่วนมากจะไม่นะจ๊ะ พี่ต้องเล่นกับหนู พี่ต้องอยู่กับหนูนะจ๊ะ ให้เกาตัวให้อะไรให้อย่างนั้นนะจ๊ะ น้องทำอะไรพี่ก็จะคอยห้าม อันนี้คือการคุยกันระหว่างพี่น้องนะจ๊ะ คนกับช้างจ้ะ เราคุยกันภาษาปกตินะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้ะ คุยก็เราก็คุยกับเขาภาษาคนนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเขาก็ฟังรู้เรื่องนะจ๊ะ เขาฟังรู้เรื่องนะจ๊ะ เราบอกว่าอย่าทำเขาก็ไม่ทำนะคะ <laughs> ฝุ่นไหมอุ้ม อานุคันพี่อุ้มเออเข้าห้องน้ำจ้ะ โอ้หดเข้าห้องน้ำโชว์เนาะคุณไลมอนร้ายมาก อ่ะ คุณไลมอนนะจ๊ะ อยู่บ้านก็จะเรียกน้องอ้ำนะจ๊ะ เราชินคุ้นมากับไลน้องอ้ำนะจ๊ะ เรียกแต่ก่อนเรียกน้องอ้ำ พอเข้าวงการศูนย์คดเราเรียกพี่มอนนะจ๊ะ ไลมอนไลมอนนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เรียกพี่มอนพี่มอนเราก็เลยชินตามพี่มอนนะคะ แต่ว่าปกติแต่ก่อนเรียกน้องอ้ำน้องอ้ำ เออคนงามคนงาม การเข้าห้องน้ำนะคะ เราฝึกเป็นที่เป็นทางนะคะสำหรับน้องไรมอนจ้ะ คือฝึกมาอันนี้คือเกิดจากการฝึกนะคะ การฝึกของพ่อควานตั้งแต่เด็กน้อยเล็กๆเลยนะจ๊ะ เห็นว่าเราเข้าห้องน้ำเป็นที่เป็นทางจ้ะ อันนี้คือความสะดวกนะคะ ไม่ไม่สกปรกเลอะเทอะนะจ๊ะ คือบางทีถ้าเราไม่ได้ฝึกเขาอย่างนี้บางทีเขาเขา เขาเข้าห้องน้ำใส่ยาที่เขากินเขาแล้วเขาก็ไม่กินต่ออย่างนี้มันจะเป็นการเสียหญ้านะจ๊ะ เสียหญ้าทิ้งแต่อันนี้ก็คือเขากินได้ทุกมดไอ้ทุกเม็ดนะคะ หมดเอาละวันนี้อนุ ไอ้อุ้มอุ้มให้น้องกวาดสิอุ้มไหนลองสอนสิ อ่ะสอนสิเออเออสอนสอน อ่ะกวาดอ้ำกวาดกวาด
กวาดอะไรคะเนี่ย
กวาดอ้ำกวาดกวาด อ่ะลองบอกให้น้องกวาดเออกวาดกวาดกวาดอ่ะลองฝึกสิ
เก็บดีๆเก็บดีๆเก็บดี
อ่ะฝึกฝึกอ่ะฝึกลองสิกวาดสิกวาดกวาดได้ไหม
ๆบอแมนกอบัญชี
อ่ะลองฝึกให้กวาดสิ
จับเออ เก็บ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  เก็บ
อ่ะเก็บนี่นี่นี่อ่ะพี่อุ้มฝึกอ่ะพี่อุ้มอ่ะพี่อุ้มหัด พี่อุ้มสั่งอ่ะ กวาดกวาดเออกวาดอ่ะลองให้ทำให้น้องดูเออเออลองพาให้ดูวะ
ปะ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 
ห่วงห่วง
เนี่ยนอนแล้วใช่ปะ เอาไม่ยังเอ้ย
<laughs> นุถนัดหัก <laughs> นุถนัดหัก <laughs> น่าจะทำได้ดิอุ้มแต่ต้องทำบ่อยๆต้องมีของหล่อนะจ๊ะถ้าจะฝึกทำอะไรจ๊ะ ต้องมีกล้วยมีอะไรหล่อจ้ะ อ่าจ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะพี่อุ้มไปทางไหนหนูก็หันหน้าตามตลอด วันนี้ดีนะคะไม่มีน้องหมาน้องแมวมาเก้าไก่พี่อุ้มถ้ามีเนี่ยโอ้สวยงาม จากดินจากงอนะคะห่วงจ้ะ อาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไรมอนพี่อุ้มของเรานะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านจ้าเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ